ลัคนาราศีกุมสุขใดไหนจะเท่าสุขในเรื่องของเงินเงินทองทอง ช่วงนี้กุมหลายๆท่านแทบจะขายวิญญาณกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะอะไรหาเงิน นะคะ แล้วรายได้ก็เยอะซะด้วยสิ เงินกับงานคือความสุขของคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้พักผ่อนระมัดระวังสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ลัคนาราศีกุมตลอดทั้งเดือน คุณมีโชคลาภบางอย่าง นะคะ บางคนอาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่น เงินปันผลส่วนต่างส่วนแบ่งอะไรบางอย่าง เดือนนี้นะ กุมถ้าถามว่าจะไปมูอะไร แม่หมอขอแนะนำเลยนะ คุณแค่รักษาคำพูดของคุณให้ดี สไตล์ของกุมเท่าที่แม่หมอดูดวงมาเนี่ย กุมจะไม่ใช่คนพูดเล่น จะเป็นคนพูดจริง แต่บางครั้งเวลาอารมณ์หลุด จะแรงนะคะ จะแรง ซึ่งเดือนนี้ไม่ได้ คือว่า ดาวพุธเนี่ยคือคำพูดแหละ ทุกลัคนาราศีดาวพุธมาอยู่ตำแหน่งนี้ของกุมเนี่ยอยู่ตำแหน่งในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะคะ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง แต่เขาได้ตำแหน่งเป็นปะเป็นนิด ในขณะที่ดาวพุธของคุณมาจากดาวเจ้าเรือนภพปุตตะลูกน้องบริวารนะคะ หรือภพมรณะ ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดี ทีนี้ดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยคือดาวพระราหูนะคะ เขามาเจอกับดาวเกตุ ส่วนหัวหางเขาอยู่รวมกันทรงพลังอำนาจยิ่งนักลัคนาราศีกุมนะคะ ราหูกับพุธไม่ถูกกันคำพูดเป็นสิ่งสำคัญ ลูกน้องอาจจะทำอะไรให้ไม่ถูกใจ ลูกจ้างอาจจะทำอะไรให้ไม่ถูกใจหรือแม้แต่บุตรหลานบริวารคนรอบตัวทำเองนะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าเชิงตำหนิ มันจะส่งผลเสีย เดือนนี้ถ้าสมมติว่า คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา พานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยนู่นนี่นั่น ไม่ได้นะคะ สายมูทั้งหลาย เดือนนี้คือการพูดจาดีๆนะคะ พูดแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วมันจะเป็นไปตามปาก เพราะอะไรดาวเกตุ มาอยู่ ในภพการเงิน นะ ใครมีหนี้มีสินเดือนนี้นะ ตั้งสติให้ดี พูดจาดีๆ คุณอาจจะได้รับ การช่วยเหลือ ความเห็นอกเห็นใจ นะคะ เพราะฉะนั้นกุมมูอย่างเดียวเรื่องคำพูดเดือนนี้นะ รักษาสัจจะของคุณให้ดี และรักษาอารมณ์ของคุณให้ดี แค่นั้น แล้วคุณจะโชคดี ตลอดทั้งเดือนนี้นะ บางคนจะมีโชคในเรื่องของ เขาเรียกดวงจับเสือมือเปล่า นะคะ โดยเฉพาะกลางๆเดือนเนี่ย 6 3 7 อยู่ร่วมกันโคจรทับหลักนะคะ เงินเงินทองทองอาจจะได้อะไรแบบฟุกๆ แต่ส่วนมากมันมาจากสิ่งที่คุณเคยกระทำมาแล้ว งานที่คุณเคยทำมาแล้ว สิ่งที่คุณสะสมมาแล้ว คุณอาจจะได้ บางคนเนี่ยเป็น นายหน้า เป็น พ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะคะเป็นเซลล์จ็อบไม่ปิดสักทีดิวกับลูกค้ารายนี้ไม่ปิดสักทีอยู่ดีๆคุณอาจจะไปบนบานไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครจะไปรู้เนาะหรืออยู่ดีๆคุณพูดขึ้นมาขอให้งานมันจบนู่นนี่นั่นคุณได้นะ ถ้าไม่เกินกำลังจนเกินไปคุณมีสิทธิ์ที่จะสำลิด ตามความต้องการของคุณแต่มันจะเกิดจากหยาดเหงื่อแรงงานของคุณค่อนข้างเยอะทีนี้กลุ่มสายเสี่ยงดวงนะเอาพูดจริงๆนะ มันอาจจะเป็นเลขเก่าๆที่คุณเคยตามนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มดูดีๆก็แล้วกันแต่โชคลาภดีนะเงินเงินทองทองมีความสุขช่วงนี้ เงินเข้าก็ดีโชคลาภก้อนใหญ่ก็ดีแต่อย่าถามว่าเงินออกเยอะไหม นะคะดาวราหูอยู่การเงิน แล้วก็กลางเดือนดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรื่องของการเงิน คิดว่าเงินมันจะออก <laughs> น้อยเหรอไม่น้อยแต่หาได้ก้อนใหญ่ไงนะคะคือพระราหูถึงแม้ว่าจะเป็นดาวประจำตัวตนของคุณนะคะแต่ดาวพระราหูเนี่ยเวลาอยู่เรื่องของการเงินเวลาจะได้เงินได้เงินก้อนใหญ่ เวลาออกก็ออกก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นจะประมาทไม่ได้ นะคะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินแต่ว่าเดือนนี้ใครหยิบจับงานใหญ่ๆโอกาสมีทั้งนั้นหรือจะเข้าไปเจรจาของานขอโปรเจกต์ขอโอกาสคุณจะได้และบางคนลัคนาราศีกุมก็จะมีโอกาสได้จับงานใหญ่ ค่าส่วนต่างส่วนแบ่งก็เยอะนะจ๊ะ แต่มันจะอาจจะเป็นจังหวะที่ต้อง ทุ่มสุดตัวนะคะ ชิงไหวชิงพริบกันนิ่งๆสไตล์คุณเลยนิ่งๆกินทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่าเพิ่งผีผามอย่าเพิ่งอะไรฟังเขาให้ดีก่อนบางทีกุมควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เนี่ยพร้อมปะทะไม่เอานะจ๊ะ เดือนนี้ห้ามนะคะเดี๋ยวขัดโชคลาภของคุณ <laughs> เอาละค่ะ ข้อควรระวังนะลูกน้องลูกจ้างอะไรเนี่ยช่วงนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาจะโกงคุณนะแต่เขาอาจจะพึ่งพาไม่ได้อาจจะทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณ นะคะแต่ดาวเกตเนี่ยมาอยู่ในเรื่องของการเงินเขาบอกกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมักจะมีตัวช่วยให้คุณได้เสมอหรือแม้กระทั่งขอผัดผ่อนหนี้สินก็อาจจะได้ด้วยนะแต่ต้องไปดูระบบการกู้ของคุณก่อนแล้วกันนะคะโชคลาภมี ส่วนเรื่องอื่นๆเหรอคือ เหมือนตัวคุณอะไปให้ความสัมพันธ์กับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะเรื่องอื่นๆมันเลยดูด้อยไป นะคะเรื่องของคนรัก <laughs> คนรักเนี่ย อาจจะมีดวงในเรื่องของ การเดินทางคนรักของคุณอาจจะไปเดินทางไปทำงานไกลนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ปัญหา นะคะความรักก็ ถ้าไกลกันเนี่ยอาจจะโอเคนะคะต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองเพราะว่าอะไรดาวศุกร์ดาวเสาร์เนี่ยพวกเนี้ยมันอยู่กันอย่างเงี้ยนะคะความรักเนี่ยถ้าต้องการความโรแมนติกอาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าต้องการว่าต่างฝ่ายต่างทำงานต่างทำหน้าที่กันและกันได้ดีเนี่ยบอกได้เลยว่าโอเคนะคะงานใครงานมันชีวิตใครชีวิตมันจะดีกว่าแต่ถ้าสมมตินะลัคนาราศีกุมต้องการสมมติเป็นคนโสด ต้องการคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ support ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีแม่หมอบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนแดนไกลที่จะมาช่วย support ในเรื่องของการเงินแต่อาจจะไม่ตรงสเปค นะคะบางคน คุยอยู่ยังไม่เคยเจอเขาอาจจะให้อะไรคุณหรือช่วยอะไรคุณได้เห็นไหมลัคนาราศีกุมนี้สุดนะดวงดีนะจ๊ะแต่ถ้าถามว่าเหนื่อยหนักไหมมันเป็นธรรมดาของคุณอยู่แล้วแล้วก็ลัคนาราศีกุมมีดวงเรื่องของต่างประเทศและแดนไกลนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีความสมพงษ์ค่อนข้างสูงก็นับได้ว่าเป็นจังหวะที่คุณจะอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะโอกาสคุณเข้ามานะคะบางทีอาจจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงเนี่ยแนะนำแนวทางให้โอกาสแนวทางอะไรของคุณช่วงนี้ไม่ควรปฏิเสธนะจ๊ะ นะพูดจาดีๆเจรจาดีๆจะนำความสำเร็จหรือโชคลาภบางอย่างมาให้กับคุณเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันดีกว่ามาดูกันซิว่ากลุ่มจะดวงดีอย่างที่บอกไหมไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะลัคนาราศีกุมก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะคำทำนายสำหรับลัคนาราศีกุมที่เลือกไพ่ กองที่1นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูไพ่ประจำตำแหน่งของคุณกันก่อนเดือนนี้กุมเป็นเช่นไรนะจ๊ะ โอ้โห Strength เนี่ยนะคะ ถ้ายิ่งแบบทำงานใหญ่คุณก็จะได้งานใหญ่อะคือมันมีความสำเร็จแต่ว่า Strength น่ะมันไม่ใช่แบบ เสร็จแบบปุบปับได้แบบปุบปับคือ เดือนนี้ลัคนาราศีกุมอ่ะมีโอกาสที่จะทำงานโปรเจกต์หรือโอกาสก้อนใหญ่เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะมีความสมหวังมีความก้าวหน้าแต่สิ่งที่เข้ามามันก็ต้อง action เยอะๆเหมือนกันนะคะเพราะนี่คือราชสีห์นี่คือผู้หญิงแกร่งที่สามารถควบคุมราชสีห์ได้นะคะบางอย่างอาจจะต้องอดทนหน่อยใช้เวลาหน่อยทำมากหน่อยทุ่มสุดตัวมากหน่อยแต่มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นช่วงแบบ power ดีอะนะคะพลังงานค่อนข้างดีเลยทีเดียว อ่ะต่อไปเรามาดูเรื่องงานกันนะคะ ไม่ธรรมดา เห็นไหมคะ งานดีค่ะ ช่วงนี้ เจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีงานดีๆเข้ามา มันอาจจะต้อง แบบลงมือเยอะๆหน่อย มีโปรเจกต์ มีเป้าหมายอะไร แต่มันเป็นช่วงเวลาที่แบบกำลังผลักดันไปสู่ความสำเร็จ ช่วงนี้ action เยอะๆนะคะ ทะเยอทะยานโลภให้มากพอกับงานของคุณกับธุรกิจของคุณ มันจะมีความสำเร็จ นี่คือความท้าทายของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานประจำโดยทั่วไป แม่หมอบอกได้เลยว่ามันจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน การแข่งขัน การเลื่อนขั้นนะคะ การทำงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสบาย ไม่ใช่ช่วงเวลาสงบสักเท่าไหร่ แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ฝีมือ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสคุณได้ดี การงานมีความก้าวหน้า เป็นช่วงแห่งความท้าทาย ทะเยอทะยานนะคะ ทะเยอทะยานเป็นสิ่งที่ดีในช่วงนี้นะคะ แล้วมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจ้านะคะ เจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้งานน่าจะเยอะแหละนะ งานเยอะเลยล่ะนะคะต่อไป เรื่องของการลงทุน ลงทุนได้ นะคะ ลงทุนได้ คิดจะขยับขยายอะไรมันจะมีความสำเร็จความสมหวัง ความสมบูรณ์ในบางสิ่งเกิดขึ้นนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม การลงทุนอะไรแล้วผ่านความเห็นชอบ หรือการทำงานอะไรร่วมกับใครช่วงนี้มันจะมีข่าวดีนะคะ เป็นจังหวะที่ดี งานดีความก้าวหน้ามาจริงๆแล้วเนี่ยใครตกงาน หรืออยากทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีนะคะ แต่เล็กๆไม่ต้องเล่นใหญ่เสมอนะคะเอาต่อไปเรื่องของการเงิน โอ้โห เงินดีนะจ๊ะ แต่อาจจะแบบว่า มีโปรเจกต์ละมีสิ่งที่จะต้องใช้เงินอยู่แล้วอะนะคะเงินอาจจะหาเงินก้อนใหญ่ในขณะเดียวกันคุณมีโปรเจกต์มีโปรแกรมที่จะใช้เงินก้อนใหญ่อยู่นะคะเรื่องการเงินไม่ขัดสนค่ะและมีโอกาสใช้เงินก้อนใหญ่อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนด้วยซ้ำนะคะ มีโชคด้วยการเงินนะเงินเนี่ยมาจากงานที่คุณทำนะคะมาจากสิ่งที่คุณกำลังเข้าร่วมบางคนอย่างที่บอกว่าเฮ้ยมีโอกาสที่ดีเป็นนายหน้าเป็นเมจิเชียนนะคะเป็นตัวกลางอะไรบางอย่างคุณจะได้เงินนะ ต่อไป เรื่องของความ รักคนโสด คนโสดเหรอ คนโสดเนี่ยเหมือนอยากจะมีแฟนหรือคนรักเนี่ยก็แต่ก็ไม่มีอะนะคะเพราะอะไรมัน มีเป้าหมายในชีวิตหลายๆอย่างที่อยากจะกระทำมากกว่าการมีความรักหรือพอมีคนมาจีบพอคุยไปแล้วมันดูไม่ใช่อ่ะนะคะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่ามองไปข้างนอกมองเห็นทางและทางมันมีทางแยกแล้วนะแต่ถ้าเกิดคนโสดลอง เดินไปในทางความรักบางทีอาจจะไม่ถูกใจ รู้สึกว่าทำงานดีกว่าหาเงินเองดีกว่าสบายใจกว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะถามว่าเอ้ยคนโสดถ้าช่วงเนี้ย จะเปิดโอกาสลองคุยกับใครอ่ะโอกาสดีโอกาสดีแต่จะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยต้องไปดูอีกทีนะคะ สำหรับคนที่ มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว The Sun โอ้โหความรักนะ แบบต้องอยู่ใกล้ๆชิดกันและช่วงนี้บางคนอาจจะต้องมีกิจกรรมนะคะมีกิจกรรมการเดินทางนะคะหากิจกรรมใหม่ๆสนุกๆด้วยกันถ้าเกิดคุณแบบโอเคงานการอะไรลงล็อกลงตัวแล้วก็พากันไปท่องเที่ยวไปสร้างกิจกรรมบางอย่าง นะคะการเดินทางบางอย่างอาจจะให้ความรักของคุณสดใสหรือบางทีคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางท่องเที่ยวจ้าเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของคุณไพ่ดีทั้งกองนะกองที่หนึ่งนี่ข่าวดีตลอดทั้งกองเลยนะจ๊ะแต่หลักๆแล้วฝีมือของคุณนั่นแหละหยาดเหงื่อแรงงานของคุณคิดอะไรจะทำอะไรหรือแม้กระทั่งเข้าไปสู่สังคมกลุ่มใดๆมันจะมีข่าวดีมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นมาดูบทสรุปของคุณกันค่ะโอ้โห ไพ่กองนี้ไม่ธรรมดา ลูกรักพระเจ้าแล้วล่ะช่วงนี้ นะคะ Lover ที่ถ้าเรามองในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพร้อมประทานพรนะช่วงนี้ นะคะโฟกัสอะไรทำอะไรมันสำเร็จ นะมันเหมือนอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่ต้องห่วงเงินงานนะคะสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ได้รับความเมตตาทุกทิศทุกทางและโอกาสที่ดีเงินพรั่งพร้อมจ้ะแต่ด้วยความเป็นกลุ่มบางทีอยากได้เงินก้อนใหญ่นะคะก็สร้างขึ้นมาคุณสร้างได้ช่วงนี้ติดต่ออะไรกับใครนะคะสายมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ คุณสำเร็จผลทุกๆทาง นะคะดวงดีมากๆเลยนะอย่าลืมนะ ทุกอย่างฝีมือของคุณล้วนๆจ้าโชคดีสุดๆคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะลัคนาราศีกุมภ์ไพ่กองที่1ดวงดีมากเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองนี้กัน ก่อนอื่นเลยเรามาดูไพ่ประจำตำแหน่งตัวตนของคุณเดือนนี้นะเอาไพ่ใบนี้แล้วกันนะ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างนะเนี่ยนะคะกำลังรอตัดสินใจกำลังรอข่าวสารกำลังรอผลตอบรับตอบแทนยังอยู่จุดเดิมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องกังวลอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ การงานกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวประกาศผลแล้วนะคะใครกำลังรออะไรบางคนกำลังรองานรอโปรเจกต์สมัครงานได้งานไหมรอการตัดสินใจเดี๋ยวจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันมั่นใจหน่อยส่วนสมมติว่า เจ้าของธุรกิจกิจการเนี่ยถ้าเกิดช่วงที่ผ่านมาเกิดความลังเลเอ๊ะธุรกิจจะรอดไม่รอดเอ๊ะมันจะไปทางไหนช่วงนี้จะฟื้นแล้วนะ Judgment เนี่ยคือฟื้นคืนชีพแล้วนะแล้วมีเด็กถ้วยด้วยเด็กถือถ้วยน่าจะมีข่าวดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะมีโปรเจกต์มีงานอะไรใหม่ๆกำลังก้าวเข้ามาในช่วงนี้นะฟื้นแล้วจ้ะฟื้นแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรดีๆเข้ามาใครสมัครงานก็เตรียมตัวได้เลยว่าน่าจะมีข่าวดีในเร็วๆวันนี้นะใครตกงานสมัครงานจ้านะ อ่ะต่อไปในเรื่องของการลงทุน ไพ่กองเนี้ยเหมือน เป็นจังหวะรอ กำลังเตรียมการ นะคะ ไพ่มันเหมือนแบบ เนี่ยมันมองไปละนู่นนี่นั่นพอถามเรื่องการลงทุนนะคุณอาจจะมีบางคนอยากคิดขยับขยายเปลี่ยนแปลงทำงานเพิ่มทำธุรกิจเพิ่มอย่างเงี้ยนะคะมีแผนที่แล้วแต่ยังไม่ได้ออกจากเมืองอะนะคะไพ่ถัดมาเนี่ยคือเรือหกดาบเนี่ยนะคะค่อยๆแล่นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่กองนี้หลักๆเลยนะสิ่งที่คุณคิดวางแผนอะมันอาจจะคุณรู้แหละว่าช่วงนี้กำลังรอเวลากำลังรอการตัดสินใจหรือค่อยเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการลงทุนนะคะ ต่อไปรอไปก่อนช่วงนี้รอไปก่อน การเงิน โอ้โห การเงินใช้เยอะนะ การเงินใช้เยอะนะคะกอดเงินไว้กับตัวแต่ว่าภาระการเงิน ก็บอกแล้วว่าพระราหูอยู่เรื่องการเงินเงินมาก้อนใหญ่แต่เวลาไปมันก็ไปก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาคิดที่จะทำอะไรลงไปเนี่ยนะคะสองดาบเนี่ยบางทีเราคิดให้ดีใช้เวลาอย่าผีผามนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของการลงทุนอย่ารีบร้อนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะมีเงินกอดเงินไว้แน่นๆอุ่นใจอุ่นอกอุ่นใจดีกว่านะจ๊ะแต่มีเงินนะต่อไป ความรัก คนโสด อุ๊ย คนโสดดีนะช่วงนี้ใครจะเปิดใครจะลองแบบโซเชียลออนไลน์ติดต่อต่างชาติต่างภาษาทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรี อาจจะมีคนที่มี power สูงๆมาคอยแบบ เป็นแม่ยกเป็นพ่อยกคุณนะช่วงนี้นะ คนโสดนะทำเป็นเล่นไปดวงดีนะเนี่ย เอาต่อไปแต่ลัคนาราศีกุมนะถ้าเกิดคนโสดบอกไม่โฟกัสหรอกความรักนะคะเงินเงินทองทองเนี่ยคุณหาได้นะคะคุณอาจจะคิดการใหญ่ทำการใหญ่ไม่ว่างหาความรักก็ได้เนี่ยคนโสดช่วงนี้ก็อาจจะเรื่องของเงินโชคเรื่องของการเงินการขยับขยายการสร้างความมั่นคงได้หมดแต่ถ้าเกิดคุณเปิดอยากจะมีคน support นะนี่เด็กเสียนี่ ระดับใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นสุภาพบุรุษนะผู้หญิงที่เข้ามาอาจจะ power สูงๆแต่อาจจะไม่ตรงสเปคไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่แต่เก่งนะผู้ชายนะคะสุภาพสตรีก็เหมือนกันนะคะอาจจะได้ผู้ชายแบบโห power สูงๆอ่ะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบเอาอกเอาใจ นะคะอ่ะต่อไปคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว คิง ดาบกับอัศวินถ้วยนะคะช่วงนี้เหรอ ใครจะใหญ่กว่ากันเนี่ย ใคร <laughs> จะใหญ่กว่ากันตัวคือหรือตัวก็คือ ต่างคนต่างแบบตัวคุณอ่ะน่าจะเป็นคนช่วงเนี้ยคนมีคู่มีแฟนอ่ะน่าจะจริงจังกับชีวิตพอสมควรส่วนแฟนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตัวคุณก็จริงจังเรื่องงานนะคะแต่ถามว่ามันมีปัญหาไม่ใช่หรอกค่ะแต่ต่างฝ่ายต่างมีกิจกรรมคนละแบบตอนนี้คุณอาจจะแบบ งานต้องเลิศกิจการต้องไปต้องนั่นต้องนี่แต่แฟนคุณนู่นแหละนะคะตาตอนย้อนพักผ่อนดื่มกินเที่ยวอะไรเงี้ยอาจจะได้นะแต่ไปไม่ไกลเดี๋ยวก็มาเอาละค่ะดูบทสรุปของคุณกันค่ะ ว้า เอ๊ะคล้ายๆกันนะบทสรุปกอง1กอง2เนี่ยแปดไม้เท้าแปลว่ามันเป็นชีวิตที่จะมีการเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้ากำลังเป็นช่วงเวลาแห่งการทุ่มเทนะคะช่วงนี้คุณมีโอกาสมากมายที่กำลังเข้ามาคุณเลือกได้นะบางอย่างไม่ต้องเร่งรีบหรอกค่ะโอกาสดีๆทั้งนั้นเลยมันมีความก้าวหน้าแต่ไพ่กองนี้อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะต้องรอในบางเรื่องค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจมันเป็นจังหวะความก้าวหน้าที่จะต้องพุ่งไปข้างหน้าแน่นอนนะคะรู้สึกว่าอีกนิดนึงนะใช้เวลาตัดสินใจอีกนิดนึงหรือบางอย่างนะกลุ่มไพ่กองนี้บางทีนะคิดมากเลือกเยอะนะคะยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจบางเรื่องแต่ชีวิตของคุณกำลังไปในทิศทางที่เติบโตไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวจ้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะลัคนาราศีกุมมาใบที่1แทนประจำตำแหน่งตัวตนของคุณเดือนมีนาคม ใบนี้แล้วกันเนาะ โอ้โห นี่ลูกรักพระเจ้านะจ๊ะถ้าเราแทนตรงนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมประทานพรนะคะ lover ด้วยช่วงนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความเป็นบุคคลผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะพร้อมที่จะเมตตาเห็นไหมคนนี้ก็ยังมองเราเป็นคนนี้นะ <laughs> พร้อมประทานพรพร้อมได้ทุกอย่างช่วงนี้ความน่ารักของคุณเนี่ยนะคะอยู่วงการไหนทำอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือความเมตตาเรียกได้ว่าน่ารักช่วงนี้ดวงดีดวงดี กลุ่มดวงดีทั้ง3กองนะทำเป็นเล่นไปเด้อเดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอบอก นะ อ่ะเรามาดูเรื่องของงาน สงสัยกุมเขาคิดจะทำอะไรอยู่เนี่ยนะคะเขาคิดจะทำอะไรอยู่เขารู้สึกว่า ไอ้ที่ทุกวันเนี่ยมันยังไม่พอมันจะต้องมีการขยับขยายมันมีความคาดหวังบางคนทำงานประจำก็ดีอยู่แล้วแต่ก็คิดนี่ไปทำธุรกิจส่วนตัวดีไหม ไป ต่อยอดอะไรไหมหรือเจ้าของธุรกิจกิจการกำลังจะเป็นช่วงขยายหรือแม้กระทั่งสมมุตินะคุณทำงานประจำอยู่เนี่ย โดยเฉพาะพวกสายเซลล์สายขายเนี่ยนะคะช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมองหาลูกค้ารายใหม่ๆอยู่หรือโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมั่นคงโอเคนะโอเคแต่ ไพ่แบบเนี้ยถ้าเกิดคุณตกงานนะ สมัครงานเถอะนะสมัครงานคุณจะได้งานนะคะแต่บางทีมันจะมีความรู้สึกว่าทำไม่ได้อะไรเนี่ยคุณลองสมัครงานดูคุณได้ นะคะทำนะสมัครงานนะถ้าแบบจะทำอะไรเรามาดูเรื่องของการลงทุนนะคะลงทุน รอบคอบการลงทุนดีนะคะการลงทุนดีแล้วคุณคิดรอบคอบด้วยจะทำอะไรนะคะการขยายธุรกิจกิจการมันได้นะแล้วเพราะอะไรตัวคุณไตร่ตรองได้ดี นะคะเจ้าของธุรกิจกิจการไม่น่าเป็นห่วงนะคะความคิดคุณเลิศช่วงนี้ รอบคอบได้ดีจ้ะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน อุ้ย เขาจะได้เงินน่ะ <laughs> เขาจะได้เงินอะไรบางอย่างคุณอาจจะได้รับเงินนะแต่ว่าบางทีอาจจะมีแบบ ไม่เลื่อนไปบ้างไม่ตรงจังหวะแต่คุณมีโอกาสได้เงินนะคะแล้วก็การเงินของคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ขาดมือแต่ว่าพอมันเข้ามาแล้วมันไปมันมีเรื่องต้องจ่ายหรือบางทีซื้อของเข้าบ้านซื้อของเข้าร้านซื้อนู่นซื้อนี่แต่การเงินคุณดีแต่ มีเป้าหมายมีเขาเรียกรายจ่ายที่อยากจะจ่ายอยากจะซื้ออยู่แล้วอ่ะอาจจะเป็นของตกแต่งหรือของในบ้านของใช้ในออฟฟิศเนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะมีนะบางทีก็พวก อุปกรณ์เสริมอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะไม่เป็นไร รวยช่วงนี้ นะคะต่อไป เรื่องของความรัก คน โสดก่อน งานก็เยอะนะโอ้ช่วงนี้ไม่รักใครหรอกค่ะงานเงินกำลังเข้ามือนะคะโอกาสดีๆก็กำลังมาไม่มีเวลาหรอกค่ะที่จะไปสนใจในเรื่องของความรักนะคะรักตัวเองบางคนเป็นพ่อไม้แม่ไม้ช่วงนี้ต่อให้มีช้อยเข้ามาฉันก็รักครอบครัวฉันก็ทำเพื่อตัวเองฉันก็คงไม่ได้สนใจใครช่วงนี้ เบื่อเบื่อนะคะ เบื่อเบื่อแต่ถ้าเกิดบอกอุ้ยเปิดโอกาสอยากจะมีคนเข้ามาช่วงนี้เหรอ ปรับเปลี่ยนสไตล์สักนิดนึงนะคะอ่อนหวานสักนิดนึงเดี๋ยวก็จะมีคนมาเข้ามาหาคุณทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะ อย่าแข็งเกินไปอ่ะคน คนมีคู่มีแฟนนะคะ คนมีคู่มีแฟนแหมสี่ดาบ ช่วงนี้เหรอ จืดๆจางๆไปบ้างนะคะ แต่ความรักไม่ได้มีปัญหาอะไร บางทีเนี้ยช่วงเนี้ยตัวคุณเองอ่ะอาจจะเบื่อพูดคุยนะคะ อาจจะรู้สึกเฉยๆ ไม่ค่อยใส่ใจคนรักด้วย ส่วนคนรักของคุณก็โอเคอยู่นะคะ เขาก็มีความสุขในแบบของเขา เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก คนมีคู่มีแฟนอาจจะพูดกันน้อยลง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากนะคะอ่ะเรามาดูบทสรุปของคุณกัน อ๋อ Tower เลย บทสรุปของคุณเนี่ย อย่างที่บอกว่าเดือนเนี้ย 48 เขาเจอกัน Tower เนี่ย การใช้คำพูด การใช้อารมณ์ไม่ได้ส่งผลดี ไพ่บอกว่าเฮ้ยทุกอย่างใจเย็นๆ บางอย่างนะ มันยังทำอะไรมากไม่ได้ ค่อยคิดค่อยตัดสินใจแล้วคุณจะโชคดี แต่ถ้าเกิดคุณเป็น Tower เมื่อไหร่นะคะ พร้อมปะทะ พร้อมแบบปุบปับผิด มันจะผิดพลาดทันที บางอย่างมันแบบ มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการใช้อารมณ์คำพูด นอกนั้นดวงคุณดีมากๆเลย โชคดีค่ะ